แรงกดดันในการเติมเต็มช่องว่าง ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยเล็กๆ น้อยๆ ในงานปาร์ตี้ หรือการประชุมระดมความคิดที่ทำงาน เรามักรู้สึกว่าจำเป็นต้องเติมเต็มช่องว่างในการสนทนาในหลายวัฒนธรรมการเงียบถือเป็นเรื่องน่าอึดอัดทำให้ผู้เข้าร่วมรู้สึกไม่สบายใจ การตลาดและสื่อยังส่งเสริมแนวคิดที่ว่าการพูดออกมาการมองเห็นและการติดต่อได้ตลอดเวลาจะเท่ากับความสำเร็จสไลด์บนโซเชียลมีเดียส่งเสริมให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่าง ซึ่งตอกย้ำแนวคิดที่ว่า เราควรมีบางอย่างที่จะพูดอยู่เสมอ แต่การพูดคุยที่ไม่หยุดหย่อนนี้ สามารถทำให้เรามึนงงได้เรามัวแต่ยุ่งอยู่กับการถ่ายทอดความคิดของเราหรือฟังกระแสจิตของผู้อื่น จนแทบไม่มีเวลาหยุดเพื่อไตร่ตรองถึงตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงตระหนักว่าภาวะที่วุ่นวายนี้เป็นสาเหตุหลักของความทุกข์ โดยทรงชี้ให้เห็นว่าการสนทนาที่ไม่หยุดหย่อนมักเกิดจากความไม่สงบของจิตใจ ซึ่งก็คือจิตที่วอกแวกของเราที่กระโดดไปกระโดดมาในเรื่องต่างๆ ปรารถนาการยอมรับหรือกลัวการตัดสิน การไม่ยอมให้ความเงียบพูดออกมาทำให้เราปิดกั้นความสงบที่ปรากฏขึ้น เมื่อจิตใจสงบ การเรียนรู้ว่าชีวิตสมัยใหม่ส่งเสริมเสียงรบกวนตลอดเวลาเป็นพื้นฐาน ในการทำความเข้าใจว่าทำไมการลดการใช้คำพูด จึงช่วยฟื้นฟูความสมดุล ได้แทนที่จะปล่อยให้วงจรทางจิตใจของคุณเหนื่อยล้าไปกับการพูดคุยตลอดเวลาคุณสามารถรักษาพลังงานรักษาสมาธิให้ลึกซึ้งขึ้น และเปิดใจรับฟัง ซึ่งล้วนเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงชีวิตที่มั่นคงและมองย้อนกลับไปที่ตัวเองมากขึ้น